ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมาเอ่ยหนอล่องลอยอยู่ไกลอยู่ที่ไหนช่วยบอกได้ไหมใจเอ่ยถึงไม่คืนกลับมาฝากไว้ให้เธอดูแล รอเธอจนหัวใจแทบขาด
สวัสดีครับ วันนี้มาสอนเล่นเพลงขวัญเอยขวัญมาของปามี่นะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่มีคอร์ดง่ายๆ วนๆ อยู่ สี่ คอร์ดนะครับ G E minor C D นะครับ เป็นคอร์ด basic ที่ทุกคนน่าจะจับกันได้นะครับสำหรับคนหัดเล่นกีตาร์ ทีนี้เพลงนี้นะครับจังหวะที่ใช้นะครับสามารถเล่นเล่นได้ สอง แบบนะครับที่เดี๋ยวจะสอนทั้งสองแบบก็คือจังหวะลงลงขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นขึ้นลง นี่คือจังหวะแบบที่หนึ่งนะครับเป็นแบบเล่นง่ายๆนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งจะมันๆหน่อยนะฮะลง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 ขึ้นลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลง นะครับจังหวะมันจะดีดเยอะขึ้นเราจะเล่นเล่นการดีดมากขึ้นมันก็จะมีความมันมากขึ้นนะครับแบบแรกก็จะเรื่อยๆ อ่ะเดี๋ยวจะสอนได้ทั้งสองแบบเลยนะครับโอเคเพลงนี้ลักษณะการเล่นก็จะเล่นคอร์ดละสองห้องนะครับห้องหนึ่งสี่จังหวะสองห้องก็แปดจังหวะนะครับ คำที่เปลี่ยนคอร์ดนะครับจะทำเป็นสีเอาไว้ให้นะครับสังเกตคำที่เป็นสีคำที่เราจะต้องเปลี่ยนคอร์ดใหม่นะครับคอร์ดก็อยู่ข้างบนคำนั้นแล้วนะครับโอเคทบทวนคอร์ดนิดนึงนะครับคอร์ด G นะฮะห้า หก หนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวอาจจะไปเร็วๆนะครับ G ห้า หก หนึ่งนะครับเดี๋ยวจับอย่างนี้ก็ได้นะครับ E minor นะครับสี่กับห้านะครับ สี่ สอง สี่ ห้า แล้วก็คอร์ด D นะครับ อ่าก็หลายๆเพลงที่เคยสอนก็คอร์ด G E minor C D เนี่ยสอนมาเยอะมากแล้วนะครับก็จะไม่พูดถึงตรงนี้มากนะครับโอเคเข้าเพลงกันเลยนะครับเดี๋ยวจะเล่นให้ฟังก่อนนะครับเอาแบบที่หนึ่งก็คือจังหวะลงลงขึ้นขึ้นลงง่ายๆนะครับ
ค่ำคืนมืดมนลงครั้งใดทำฉันหัวใจไหวหวั่นคำสัญญาที่ให้กันนั้นไม่จางหายไปเก็บคืนวันที่เคยอ้อนวอนคงไว้ในอ้อมกอดแม้ว่าเราต้องห่างกันแสนไกล สูดลมหายใจกลั้นหัวใจโปรดขวัญให้คืนกลับมาใครหนอใครจะพรากพา ขวัญไปอยู่ที่ใดอยากมีกันเหมือนดังวันก่อน คำรักชวนใจอ่อนเพ้อรำพันครวญครางเรียกหาเธอ ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมาเอ่ยน้อล่องลอยอยู่ไกลอยู่ที่ไหนช่วยบอกได้ไหมใจเอ่ยถึงไม่คืนกลับมาฝากไว้ให้เธอนานแล้วไม่เจอโปรดช่วยพากลับมา ยังคงหายใจมีหัวใจแต่เหมือนจะไม่ว่างเปล่าสุดแสนไกลปลายแสงดาวหวังว่าเธอได้ยินกลิ่นอายความรักในวันเก่า ยังย้อนเป็นดังเงา เฝ้ารอเธอกลับมาสักที ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมาเอ่ยน้อล่องลอยอยู่ไกลอยู่ที่ไหนช่วยบอกได้ไหมใจเอ่ยถึงไม่คืนกลับมาฝากไว้ให้เธอนานแล้วไม่เจอโปรดช่วยพากลับมา ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมาเอ่ยน้อล่องลอยอยู่ไกล ฝากไว้ให้เธอนานแล้วไม่เจอ ฝากไว้เธอจนหัวใจแทบขาด ลมเพลมพัดพาลอย ยังลอยโลกนี้ไม่ หาย ฝากไว้เธอจนหัวใจแทบขาด ลมเพลมพัดพาลอย ยังลอยโลกนี้ไม่หาย
โอเคนะครับ pattern การดีดเมื่อสักครู่นะครับก็คือจังหวะลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับนี่คือหนึ่งรอบหรือว่าหนึ่งห้องนะครับเราเล่นคอร์ดละสองรอบนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลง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  ต่อไปดูแบบที่สองนะครับ ลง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 ขึ้นลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลงลง นะครับฟีลลิ่งจะเป็นประมาณนี้นะครับเราจะดีดโดนสาย อะไรที่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าลักษณะมือก็จะประมาณนี้นะครับ ลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับประมาณนี้ได้เลยนะครับ อ่ะลองดูตัวอย่างนะครับ
ค่ำคืนมืดมนลงครั้งใดทำฉันหัวใจไหวหวั่น คำสัญญาที่ให้กันนั้นไม่จางหายไปเก็บคืนวันที่เคยอ้อมกอดคงไว้ในอ้อมกอดแม้ว่าเราจะห่างกันแสนไกล สูดลมหายใจปล่อยหัวใจโปรดขวัญให้คืนกลับมา ใครหนอใครจะพรากพาขวัญไปอยู่ที่ใดอยากมีกันเหมือนดังวันก่อน คำรักชวนใจอ่อนเพ้อรำพันครวญครางเรียกหาเธอ ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมาใหญ่น้อลองลอยออกไปอยู่ที่ไหนช่วยบอกได้ไหมใจถึงให้คืนกลับมาฝากไว้ให้เธอนานแล้วให้เธอวอนช่วยพากลับมา นะ ยังคงหายใจมีหัวใจแต่เหมือนจะไม่ว่างเปล่าสุดแสนไกลปลายแสงดาวหวังว่าเธอได้ยินอุ่นไอความรักในวันเก่า ยังย้อนเป็นดังเงา เฝ้ารอวันเธอกลับมาสักที ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมาใหญ่น้อลองลอยออกไปอยู่ที่ไหนช่วยบอกได้ไหมใจ ถึงไม่คืนกลับมาฝากไว้ให้เธอนานแล้วไม่เจอวอนช่วยพากลับมา ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมาเย้ยหนอล่องลอยลมเอย ฝากไว้ให้เธอนานแล้วไม่เจอ รอจนสุดหัวใจแทบขาด ลงลงขึ้นขึ้นลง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  ลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลง ลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลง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 ขึ้นลงลงลง อ่าเป็นไงนะครับ ทีนี้อย่างเพลงที่ผมเปิดนะครับคือจริงๆเนี่ย เพลงนี้ถ้าเราเล่นคอร์ด คีย์ G E minor C D เนี่ยเราจะต้องคาด capo fret ที่หนึ่งนะครับแล้วก็จับคอร์ด G ตรงนี้คาด capo แล้วก็จับคอร์ดตรงนี้ นะครับแต่เนื่องจากว่า อ่าเผื่อว่าบางคนไม่มี capo ไม่สะดวกนะครับผมก็เลยทำการแปลงเสียง ให้ ต่ำลงมานะครับเพื่อเราจะได้เล่นคีย์ที่ต่ำก็คือคีย์ G ได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เล่นพร้อมเทปนี้นะครับ
เล่นกับเพลงจริงๆเนี่ยจะเล่นพร้อมเพลงจริงๆจะต้องมีคาโป้คาดเฟตที่หนึ่งแล้วก็เล่นคอร์ด G ตรงนี้ นะครับเสียงก็จะเท่ากับในต้นฉบับนะครับแต่ว่าผมใช้เทคนิคในการลดคีย์ ในเสียงเอานะครับ โอเคสรุปนะครับเพลงนี้ก็สามารถตีคอร์ดได้ทั้งสองแบบนะครับแล้วแต่ว่าอยากจะเล่นแบบไหนนะครับอยากจะได้ feeling แบบไหนก็เล่นได้เลยนะครับ โอเคอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ